สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Double TK วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Capybara Go ครับ วันนี้ผมจะตะลุยบท 54 ภูผาสายหมอก 6 เดี๋ยวผมจะมารีวิวสั้นๆเกี่ยวกับมรดกแห่งวีรบุรุษนะครับ มรดกแห่งวีรบุรุษนั้นเราต้อง ทำ พรสวรรค์ถึงฮีโร่นะครับให้ตันก่อนพอตันแล้วก็จะเป็นหน้านี้ครับ ถ้ากดมุมขวาบนนะครับเนี่ยครับรูปที่สลับเนี่ยปุ๊บ มันจะมีทั้งหมดตอนนี้คือมี4ตัวเนาะ มีกระดูกมีอัศวินจอมยุทธและก็ผี โดยถ้าเราเล่นสายไหนควรอัพสายนั้นนะครับกระดูกเนี่ยสาย combo ครับ อัศวินเนี่ยสายเคาน์เตอร์ จอมยุทธเนี่ยสาย cri พวกมีดบินอะไรเงี้ย ผีนี่สาย skill นะครับ เราสามารถเข้าไปดูได้เนาะอย่างผีปุ๊บเนี่ยครับ แล้วก็จะมีช่องให้อัพ โดยแต่ละตัวเอกลักษณ์จะแตกต่างกันนะครับเช่นปานกระบี่กระดูกใช่ไหมครับ นี่ครับไปได้กระดูกความเสียหายดาบวิญญาณบวก 30% การเพิ่มเฉยต่อการโจมตีกับ 10% นี่ครับโจมตีต่อเนื่องก็เหมือน combo เนาะ 10% คือจะมี skill เฉพาะนะครับถ้าใครเล่นสายค้อนเนาะสายเคาน์เตอร์ก็ต้องอัพตัววิอัศวินน้อยเลยครับ นี่ครับถ้าเราอัพถึงนี่เนาะแต่ใช้เวลาอัพนานนะครับนี่ครับ ชั่วโมงครึ่งของชั่วโมง status ต่างๆพออัพเต็มปุ๊บก็จะปลดนี้เนาะไปอัพต่อ ความเสียหายจากหอกแสงบวก30เพิ่มเฉยต่อ combo 10% อันนี้ก็สายหอกก็ได้นะครับอันนี้คือนี่ก็ตีโต้ ภายใต้บริษัทอัศวินอัตราครับตีโต้บวก 10% ครับ มัน skill เฉพาะเนาะ จอมยุทธ จะปลดล็อกได้ก็ต่อเมื่อ ต้องมาซื้อคัมภีร์นะครับที่ตลาดมืดนี่ครับ นี่ฮะ สัปดาห์หนึ่งซื้อได้ครั้งหนึ่งเนาะ ที่ผมซื้อปลดล็อกไอ้นั่นไปละ อัศวินน้อยไปละ จอมยุทธก็นี่ครับมีดบินเลย ความเสียหายมีดบินบวก30อัตราคีของอาวุธ เข้ามาดูได้ครับก็อัพให้ตรงสายถ้าเราเล่นสายไหนก็อัพตรงสายนั้น ผีผมยังไม่ได้ปลดเนาะก็เป็นพวก skill ต่างๆ ครับ อุปกรณ์ผมก็เหมือนเดิมนะครับค้อนทุเรียนเดี๋ยวผมเปลี่ยนนี่ก่อน วิธีใช้ก็คือตรงนี้ครับ เป็นการถ่ายทอด เป็นอัศวิน เอ๊ะแต่มันไม่เปลี่ยนวะ อ๋อต้องกดตรงนี้ครับ ถอดออก ติดตั้ง นี่ครับกระดูกก็มีหลายขั้นนะครับ ราชากระดูกคิงอัศวินก็มีหลายอัศวินเนาะสมดุลก็มีหลายแบบผีไม่ปลดล็อก โดยแต่ละตัวก็มี skill แตกต่างกันนะครับ กระดูกก็คือเรียกกระดูก ตัวเล็กนะ สร้างความเสียหาย 240% ต่อศัตรูนะ และลดความเสียหายจาก combo ลบ 30% นะครับต่อเนื่อง2รอบ ที่อัศวินน้อยและลดความเสียหายจากโจมตีจับเนี่ยครับแตกต่างกัน อันนี้ผมว่ากระรอกก็ดีนะ ลดความเสียหายจากลด critical นะครับ 30% เดี๋ยวผมใส่อัศวินก่อน คิวก็เลือกได้นะครับเอ๊ะทำไมผมเปลี่ยนแล้ว อ๋อต้องกดตรงนี้ ติดตั้งไว้ครับ มันช้านะ เรียบร้อยครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วไปเรามาลุยกันดีกว่า Let's go เดี๋ยวผมจะมารีวิวเต็มๆอีกทีนะครับ พวกวีรบุรุษต่างๆ นี้ขอเอาอันแรกแล้วกันดิฟิตบัต อันนี้ก็สบายๆครับยาวๆไป เห็นด้านซ้ายมุมไหมครับตรงตั้งค่าเนาะมันจะมีวีรบุรุษที่เราเลือกไว้ เดี๋ยวพอเราเต็มแล้วนะผมก็ปุ๊บ ทิมไปป๊บ เดี๋ยวก็สลับมา น่าจะติดนะ มันไม่ค่อยเหมาะกับ มันเหมาะกับ PVP นะตีโต้กับมอนไม่มีตีโต้นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ไม่ work นะรีก่อน ไม่ work นะรีนะ โอเคอันแรกครับ skill damage เพิ่ม เราเล่นสาย skill ก็ได้นะเพราะเคาน์เตอร์เราเป็นเคาน์เตอร์ skill เดี๋ยวรอผมปลดล็อกคีย์ก่อน แล้วผมค่อยดูอีกที คีย์ก็ได้นะครับ แต่คีย์ไม่เหมาะกับมีดบินมากกว่า อันนี้เงินที่เรามีก็ไม่ได้อัพพรสวรรค์แล้วเนาะ ว่า พรสวรรค์เต็มแล้วเงินเราก็จะไปซื้อคัมภีร์เนาะมาอัพพวกเนี่ยครับตัว วีรบุรุษต่างๆเนี่ยครับ เดี๋ยวเอาไว้เงินเอาไว้เล่นก็ได้เล่นการอัพจะเร็วขึ้นครับ จะเสียเวลานิดนึงนะ แบบกระโดดลงมาแล้วก็จิ้มอะไรเงี้ย เรียบร้อยนะครับ อันนี้ขออันแล้วกันจบเร็วดิ เออแม็กเอฟเทไป เอ๊ะเดี๋ยวผมตั้งค่านะ skill มันแบบไม่มาขวางข้างบนแล้วเนาะ มันปรับใหม่นะครับ มันต้องไปดูตั้งค่าแทน เรียบร้อยครับ อันนี้ เนี่ยครับ ใส่เคาน์เตอร์เนี่ยเหมาะกับหอกแข็งๆมาก วีรบุรุษนะฮะเหมาะมากอัศวินน้อยนะ นี่พักผ่อนครับหย่อนใจ ต่อครับอีลิทบุกเจอมนุษย์นะ ก็น่าจะไม่ยากเนาะแต่ใช้เวลานานนิดนึง จะตันนะครับ10 turn ก็ครึ่งหลอดก็สบายสบายแล้ว จิ้มไปโอ้แรงอยู่นะครับ มันเพิ่ม damage ให้เราได้นะ โอเคครับค่อนข้างนานนิดนึง เริ่มต้นไปสายฟ้าไม่ work นะ ผมเอา อันสามแล้วกันมีดบินไป เนี่ยขอดีๆเลยนะครับ สำคัญคือมีดแดงเนี่ย อืม อันสามแล้วกันครับถึกแล้วตอนนี้ผมถึกแน่นอน ต่อไปต้องหา skill โจมตีเนาะ basic attack ปล่อยทำให้ตายมากขึ้นนะเอาครับเอาครับ เออ อันสามก็ดีนะ คือแบบ รัวๆเลย ทำให้ตายรัวๆ สายท่าไม่ตายเลย ตีทีแบบจะเต็มหลอดแล้วนะครับน่าจะ50%นะตีที นี่ฮะเห็นไหมฮะ ไม่รู้สายท่าไม่ตายเก่งไหมแต่เขาว่าสายท่าไม่ตายไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่านี่คือแบบคนในเพจเนาะในรีวิวกันอะไรเงี้ย ผมไม่เข้าใจตอนแบงค์ล่างทำไมต้องชูของ ก็ปล่อย skill ทิ้งทิมไปเลยก็ได้นะ มาฮะแปลงร่างเป็น อ๋อโอเคชนะก่อน โอเคนี้หมุนวงล้อนะครับ ถ้าได้แดงก็ดีเลย skill แดง ตีเต็มก็ดีนะแต่ผมถึกอยู่แล้วนะ เพิ่ม status ครับ กดสมบัติเนาะ เอาเงินไปซื้อคัมภีร์นะครับอัพวีรบุรุษ อัปเกรดนะครับ เออ อันสองก็ดีนะครับอันสาม เอออันสองแล้วกันครับ ตู้เลยนะ ไอตัวนี้อีกแล้ว ได้เลยคลิปที่แล้วผมแพ้มันไป มันมาอีกแล้ว ต้องตบโลให้มันหมดก่อนนะครับเพื่อนๆแกะแรงไหมปึ๊ด โลจะแตกแล้วครับ เราไปฟาร์มมาแล้วเอ้ยก็มีสิทธิ์ชนะมั่งสิ เออ เฮ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่ ข้ามไม่ได้เลยครับปุ๊บโอเคหลบได้ครับ แล้วมีวีรบุรุษด้วย มีอัศวินน้อย แทงไป ผมว่าอัศวินน้อยไม่ work เนี่ยลดเคาน์เตอร์เนี่ยมันเหมาะกับ PVP มากๆ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอัพตัวอื่นดีกว่า ตัวอะไรนะ ตัวที่สามฮะผมว่าดีนะลดอัตราคี เอ้ยแทงไป ดูแล้วดูทรงแล้วชนะอยู่นะครับ11 turn ครึ่งหลอดแล้วเห็นไหมฮะ อาจจะเพราะวีรบุรุษด้วยแล้วก็ ฟาร์มมาด้วยนะครับ ได้ของ มันมีฮิวด้วยนะสวยแล้วฮะ มี artifact อะไรนะกุญแจมั้งครับ ที่ว่าลดการฮิวนะอันนั้นดีมากนะครับ ดูมันตีมันฮิวรัวๆเลยครับ โกงเกิน damage ผมต้องแรงนะครับ จะแพ้เพราะไอ้ฮิวเนี่ยนะ ต้องแช่แข็งนะ ดูฮะตีไม่ลงเลยนะ ผมว่าสู้ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวผมขอรีเลย ผมรู้แล้วถ้าผมเจอท้าทายอันตรายผมไม่สู้แล้ว เอาพลังงานหมดนะครับตอนนี้ รีพอดีครับ7 โมงเช้าเวลาไทย เราเอาใหม่ดีกว่า เป็นอะไรที่โกงนะผมว่าโกงกว่าโล่อีกนะมันก็เหมือนโจมตีได้โล่นะ เหมือนโจมตีได้โล่ทุกเทิร์นนะครับ เด้งเอาเด้งเอา อย่างโกงครับ วันนี้เราไปแบบถ้าเจอเราก็ข้ามเลยเราไปสู้กับบอสได้เลย ไม่ไหวนะโกงโกงกว่าบอสอีกนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ต้องเป็น skill เนาะ เราต้องหาสาย skill ครับ คิดว่าไหวนะ เจอฮิวรัวๆอย่างนี้ไม่ไหวนะครับ ตัวนี้เอฟเฟกต์มันน่ารักเลยนะฮะไอ้ก๊อบลินผีเนี่ย พอโดนโจมตีก็ปิ้วปิ้วปิ้ว เรียบร้อยครับ เริ่มต้นปล่อยขึ้นอัคนีนี่ไม่ดีนะพวกผมไม่ค่อยชอบเริ่มต้นนะไอ้สายฟ้านี่ดีนะครับ เดี๋ยวไปหา combo แบบสายฟ้ารัวๆนี่แบบ โหดเลยนะครับ สายฟ้าตั้งแต่ turn 5ปล่อยทุก5เส้น เจอหินเหลืองนะครับ แทงครับ ปั๊บ อยู่ได้ turn เดียวนะ skill ของอัศวินนะครับ วีรบุรุษครับพูดผิด ปั๊บ เอาหนาเตอะเลยครับ โอเค วันที่12วันที่12ผ่านไป สำรวจนะครับ ได้แท็กเพิ่มมา พักผ่อนหย่อนใจไปครับ วันที่15ครับช่วงนี้ก็มาลุ้น หีบแดงกัน ก็ชนะสบายๆเนาะตอนไม่ตามเมื่อกี้เราก็ชนะแบบสบายๆ แต่ตามเมื่อกี้เราได้ลด damage เพิ่มขึ้นทุก turn นะครับผมว่าดีนะตามนี้ไม่รู้จะได้อะไร ก็ค่อนข้างใช้เวลานานนะครับเราไม่มีพิษเนาะตามเมื่อกี้เรามีพิษ ตามนี้ก็มี stun ยิ่งนานไปใหญ่เลยฮะ รู้สึกว่าตาเมื่อกี้จะโหดกว่า เอายิ่งสู้ยิ่งเดือดก็ได้ครับ โอ้โห stun อีกแล้ว stun ก็ยังดีกว่าฮิวนะผมว่า ตัวอะไรโกงโกง เรียบร้อยครับชนะแล้ว ปึ๊บ เต็มไป จัว หีบแดงครับ อันนี้ไม่ work รีไป ติดพิษเหรอติดพิษติดพิษไม่เอา หนักเลย ปึ๊ด ยิ่งสู้ยิ่งเดือด คือตอนนี้เราไหวแล้ว แท็กเราถึงแล้วเดี๋ยวเราหาป้องกัน อันนี้ไม่เอานะครับลดเลือด แย่กว่าเก่านะ นี่เข้าใกล้นะครับ แรงนะเพิ่มแท็กบวก 15% ถ้ายิ่งสู้ยิ่งเดือดมีนี่ผมว่าน่าจะสู้กับดินไหวนะ ไอตัวโกเลมอะ เพราะว่า damage มันเบาเนาะ แต่เราขาด damage ที่จะปิดมันเพราะมันมีฮิว เนี่ยตัวใหญ่ขึ้นด้วยฮะอัศวินเราก็ตัวใหญ่ เรียบร้อยครับสบายสบาย มุงรอเนาะเอาสายฟ้าดีกว่า คนนี้ก็ดีครับบอกไอ้แท็ก อันนี้ก็ดีนะ เพิ่มฮิวขึ้นเนาะ ปานกระบี่ สู้เลยนะครับ โอ้เจอตัวนี้เนาะไม่เจอไอโกเลมละ แต่ตัวนี้ก็เก่งนะครับกิ้งเก่ง เรียบร้อยครับชนะ นี่ครับผม ติดธุระนิดนึง อันนี้ผมขอเลือก อันแรกเนาะสายฟ้าแรงขึ้น บินบินนะครับเมื่อกี้เน้น skill ไปเลย อันนี้สักการะนะ โอ้อันสุดท้ายดีครับตั้งแต่ turn ที่5แต่ที่จริง damage เราผมถึงแล้วเนาะ ตอบรับคำท้าอันตรายไม่เจอ golem นะครับเจอนินจา นินจาปล่อยมีดบินติดไฟนะครับ แต่ก็สู้ผมไม่ได้หรอก ถ้า damage มันไม่แรงพอที่จะ ทะลุเกาะทะลุเลือดผมนะ ผมก็ยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆ ป้าบ นี่ครับขี่มังกรนะตัวเบลเริ่มเลย ปึ๊ด มีไฟเหมือนกันนะแตกไฟเหมือนกันครับไฟเออร์เหมือนกัน ออกทิมละ ปึ๊ด โอ้200กว่าโอ้โหเยอะมากแรงนะครับทำเป็นเล่นไป เรียบร้อยครับ น่าจะได้หีบแดงนะ หรือหีบเงินโอเคครับหีบเงิน มีดบิน มีดบินผมมีเท่าไหร่นะ กดดูได้ครับ มีดบินมีอันเดียวนะเนี่ย ก็ต้องสายฟ้าแล้วครับเพราะเรามีตั้งแต่ turn 5ไปปล่อยสายฟ้า5เส้น นี่อะไรครับเนี่ยไม่เอานะครับเสียเลือด ผมกดผิดกด Max HP จริงๆต้องกดเสียเลือด อืม อัน3เลยครับ แรงๆไปเลย ถ้ามั่นใจในความถึกเราอย่าไปกลัวมาครับนี่ตอนก่อนหน้าเราเจอตัวลูกเนาะเราเจอตัวพ่อนะ สงสัยมาแก้แค้นแทนตัวลูก ต้องดูว่ากิ้งเนี่ย มันแรงขนาดจนที่เราจะตายป่ะ ถ้าเรามันกิ้งแล้วเราไม่ตายเงี้ยแล้วเราฮิวกลับมาได้โลเงี้ย ก็ชนะสบายสบายครับ ครับอืดโอ้โหไม่เข้าเลยฮะ ที่ว่าผมถึกขึ้นนี่มาจากวีรบุรุษด้วยนะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ max HP ครับถ้าอัพ skill ครับ โดยวีรบุรุษ <laughs> สินพันโดยวีรบุรุษต่างๆเนี่ยเช่นคัมภีร์นะครับ คัมภีร์ที่ซื้อจากตลาดมืดเนาะ ผมแนะนำให้ซื้อให้ครบนะครับคัมภีร์ต่างๆถ้าเราเล่นสายไหนหรือถ้ามีเงินเหลือก็ซื้อให้หมดเลยฮะ เผื่อเราจะเปลี่ยนสายไปเปลี่ยนสายมา สบายเนาะ ตอนแรกแบบสู้ไม่ไหวนะ เดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวผมพาไปดูคัมภีร์ครับ แรงมากนะตั้งแต่ turn 5ไปไฟฟ้าช็อตรัวๆเลย เรียบร้อยอย่างง่ายดาย บทที่54ครับ ผ่านไปสักที นี่ครับคัมภีร์ กดดูตลาดมืดเนาะ เดี๋ยวก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นี่ครับ ผมแนะนำให้ซื้อให้หมดนะ นี่ครับรายวันเนี่ยซื้อให้หมดเลย นี่ผมเล่นอัศวินก็ซื้ออัศวินครับกระดูกก็ซื้อกระดูกเนาะ มังกรยังไม่มีนะแต่ต่อไปคงเป็นมังกรเนี่ยนะครับ มังกรแทงสุดน่าจะดีสุด ถ้ามีตังค์เหลือก็ซื้อเลยนะครับ มีก็มีคิตตันเวทมนต์เนาะ ก็ถ้าเหลือก็ซื้ออันไหนก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบเนาะ ซื้อเงินนำโชคก็ได้นะครับ เป็นรายสัปดาห์ แต่กุญแจผมว่าคุ้มสุดนะ ซื้อเลย เอาพวกคัมภีร์นี่ใช้เงินได้นะครับอาหารก็ใช้ได้นี่ก็เก็บจาก กิจกรรมได้เนาะถ้าเกลือก็ซื้อไปก็เท่านั้นครับ ผมได้5แล้ว นี่ครับมันสามารถแล้วก็เงินอีกก็คือเร่งได้เนาะเนี่ย ผมไม่เร่งนะครับเดี๋ยวจะดูโฆษณาก็ได้นะครับ ปล่อยไว้ ประมาณนี้ครับผม ถ้าไงเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวบท55ต่อไป ขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับ